เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ game Little Nightmare part ที่สามเข้าไปแล้วนะครับ part ที่แล้วนี่หืมลุ้นกันหลายรอบเหลือเกินกับพี่แขนยาว แต่สุดท้ายเราก็ปราบเขาได้ฮะ มาลุยกันต่อดีกว่า อยู่กับน้องเสื้อเหลืองเหมือนเดิมฮะชื่อว่าน้องซิกซ์ ผมว่าหลังจากเล่นจบไป ถ้าผมเก็บของไม่ครบเนี่ย อาจจะทำไกด์ achievement ให้นะ ทุกคนคิดว่าไง คิดว่าโอเคไหม แต่ผมอาจจะทำให้นะ เพราะว่าการตามหาของให้ได้ achievement ครบนี่เป็นความใฝ่ฝันเล็กๆของผมอย่างหนึ่งเลย เอ้ยเดี๋ยวมันให้ขึ้นไป เอ้ยขึ้นถึง รออีกอันร้อนใหม่ร้อนใหม่ เฮ้ยไม่เอา มึงแกล้งกูวะเนี่ย เดี๋ยวดิ เราไม่ได้จะเอาอันนี้ เราจะเอาอันนี้ต่างหากเอ้ยนะ โอเค ฉากกว้างมาก โอ้โห มีรองเท้าห้อยอยู่ด้วย เอ้ยนั่นใครอ่ะ สวัสดีครับ ใส่หมวกเชฟด้วย ดูแล้วเป็นพ่อครัวอย่างแน่นอน นี่เราลงได้ยัง อุ๊ย เอ้า นี่ผมไม่ได้กดปล่อยเนี่ย มันให้ผมลงเอง ไม่เป็นไร ช่างมัน อุ๊ย ลูกเดียวอย่าเพิ่งหิว หิวตรงนี้เลยเหรอ ไม่เอา อย่าเพิ่งหิวสิ ไป วิ่งไปก่อน อย่าเพิ่งหิว นี่ไงเรามาโซนห้อง เอ้ย ห้องครัวปะวะ ไม่ใช่ โอ้ย มีกับดักหนูด้วย อ้าว แย่ เฮ้ย หนูโดน โดนกับดักหนูเหรอ หนูโดนกับดักหนู พูดอะไรของกูวะ ศพ อืม อย่าบอกนะว่า โอ้ย หนู โดนอยู่เลยอ่ะ ยังเป็นอยู่เลย แล้วโฟกัสอย่างนี้ ก็ต้องแดกแม่ง อืม อร่อยเลย น้องน่าจะหิวจริงแหละ น้องกินได้ทุกอย่างเลย อุ้ย น่าสงสารน้องหนูอ่ะ ภาวนาให้ด้วยนะครับ อาเมน ไปละ เอ้ย ขึ้นได้ปะเนี่ย หลังจากกินเสร็จแล้วได้ยินเสียงดนตรีนี้ขึ้นตลอดเลย มันจะหมายความว่ายังไงวะ อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เกือบไม่ถึง เอ๊ะ มันให้เราไปไหนเนี่ย ขึ้นแป๊บ เฮ้ย อย่า เกมนี้ไม่มีเทคอะไรบอกเลยเนี่ย ทำได้แค่เดาเนื้อเรื่อง แล้วก็ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อี เฮ้ยเฮ้ย เห็นทางปะครับ เห็นทางข้างล่างนี่ปะ ผมว่าไปได้วะ เฮ้ย เอ้า น้องไม่ตายได้ไงวะ ปกติตกสูงขนาดนี้ต้องตายแล้ว มาโผล่ไหนก่อน โอ้ อ๋อ ไอเขาเรียกอะไร ไอรูปปั้นเกชามันเป็นเลียนแบบของผู้หญิงคนนั้นนั่นเอง นี่ไงหน้ากากอันเดียวกันเลยเห็นไหม <laughs> มาโยนแอน ปิ้ว ไปแล้วนะครับ มีเทียนให้จุดไหม หรือที่นี่เราเราเรามาแค่นี้วะเฮ้ยเดี๋ยวด้านข้างใครอ่ะขอดูแป๊บ ขอดูด้านข้างหน่อย ใครก็สอนให้ถ่ายรูปอย่างเงี้ยแม่งหลอนชิบหายเลยไปแล้วผมไม่อยากอยู่นานละห้องนี้แม่งดูเฮี้ยนๆเปิดจดหมายอ่านก็ไม่ได้ อ้าว เรามาโผล่ไหนก่อน ขออนุญาตย้อนกลับไปแป๊บนึงนะ อ๋อแค่ตรงนี้ โอ้นึกว่าย้อนไกล โอเคแค่นี้ก็ได้ โอ้โหประตูประตูเปิดง่ายจังเอ้ยอย่าหนีบหนู หืม ต้องดันแหละมาขนาดนี้ละ เออมันเอียงของมันเองอะ จุดไฟแป๊บมองไม่เห็น อีนี่เราเข้าเข้าสู่ห้องครัวแล้ว นี่ไง เราก็นึกว่าเสียงใครเดินโถเสียงรถเข็นฝั่งนู้น อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เราเอาขึ้นได้ไหม มีอะไรบ้างตรงนี้ คิดว่าอาจจะได้ย้อนกลับมาหรือเปล่า ไม่รู้สิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียง โอ้ อ๋อเสียงลับมีดเขาว่าอยู่ ขอไปแป๊บนึงนะ หันไปเลยหันไปเลยไม่ต้องหันมานะหูปลาตัวโคตรใหญ่อะดูดิ หันไปเลย อย่าเห็นนี่น้องโนม น้องโนม น้องโนม เอ้ยเห็นเหรอเห็นได้ไงเดี๋ยว อย่าเห็น ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้แบบ เห็นน้องโนมวิ่งแน่น้องโนมอยู่นู่นเห็นป่ะ น้องโนมอยู่นู่น จะไปไหนจะไปไหน หยิบไส้กรอกมาใส่ เราไปได้ยัง ไปแล้วเหรอมั้ง ดูแป๊บ มันจะเดินทางไหนวะ อ๋อเดินไปนู่นเดินไปนู่น โอเคเราอ้อมเราอ้อม เฮ้ยน้องอย่าเดินเสียงดัง ไอ้มานี่ แย่ละ ไอ้ จับได้ไหมเนี่ยไม่เอา จริงๆมันก็จับถึงนะแขนมันก็ไม่ได้สั้นขนาดนั้นนะ ไปนู่น ไปสับปลาต่อ เดินวนอยู่ตรงนี้อยู่ได้โอ้โหแล้วมาอยู่ข้างหน้านี้ อ๋อใส่พริกไทยใส่พริกไทย ไปเลย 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 วิ่งแล้ว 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 อู้ต้องใช้กุญแจอีกแม่เจ้า ขึ้น ขึ้นไปไหนไม่รู้แต่ขึ้นก่อนนี่มีตะเกียงตรงนี้เอ้ยอย่าชนอย่าชนเดี๋ยวมันร่วง โอเคจุดไฟก่อนฮึดโดด ขึ้นไป โอเค ค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดิน โอ้โหแล้วเดี๋ยวขอดูทางแป๊บ เฮ้ยทางนั้นไปไหนอะไปได้ปะ เฮ้ยเราจุดไฟแล้วเขาจะเห็นปะวะ ตรงนี้มีขนมปังเหรอ มันฝรั่งปะวะมองไม่ออก อันนี้ร่วงแน่เลยเดี๋ยวหยิบก่อน เอาไว้ฝั่งนี้ฝั่งนี้คงไม่ได้เดินแล้ว อุ้ยอุ้ย นั่งลงก่อน เห็นเหรอ เอ้ยเห็นได้ไง <laughs> เอื้อมไม่ถึงแล้วสิขย่งหน่อยนะ โอเคเขาน่าจับเราไม่ได้ละ หัวปลา นี่แน่ <laughs> โยนแกล้งแม่ง นี่แน่ โยนไปไหนก่อน ขึ้นไปละ ฮึด ไปขึ้นดีกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเยอะ อย่าแกล้งคนตัวเตี้ย กระโดดเข้าไป อ้ามาโผล่ไหนอะเนี่ย อืม ปีนได้ไหม เอ้ยมีเทียนปะใช่เทียนปะวะ จุดจุดได้ไหม โอเค ไปไงต่อ อะไรอะ สบู่โธ่ ขอดันแป๊บหนึ่งนะ ที่นี่ไหนเอ่ย เฮ้ยน้องนม อันนี้ก่อน เอา เปิดประตู โอ้โห เฮ้ย ไม่ตื่นใช่ไหม ไม่ตื่นใช่ไหมครับ โอ้โห โคตรสุดใกล้อ่ะ นั่นนะเราต้องไปไหนวะเนี่ย ต้องย่องแล้วแหละผมว่าเราวิ่งไม่ได้ว่ะ มันมันใกล้เกินไปอ่ะ เขาหลับอยู่ มันใกล้เกินไปมันเสี่ยงมากมันเสี่ยงมาก ขอปีนขึ้นไปนะโอ้โหปิดไฟแล้วมืดเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งตื่น ปีก่อน อุ๊ย เห็นไหมเนี่ย เอ้ยแล้วทำไมรูปภาพเป็นสองหน้าอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวนะลองไปทางไหนวะ ผมไม่เห็นกุญแจอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้าก็ค่อยๆลงได้นี่หว่า เฮ้ยถึงปะวะ เขาไปยังวะ ได้ไปแล้วมั้งเฮ้ย อุ้ย อ๋อคุณยายอยู่นี่ อุ้ยเวียง อืด อืด อีกทีนึง โอเค เฮ้ยเตียงนุ่มเปล่าขอเหยียบเตียงหน่อยดิ อี อี ข้างบนมันมีหรือเปล่าวะ ไม่น่ามีมั้ง โอเคได้กุญแจมาละ ตรงนี้ไม่มีอะไรละ ไปหยิบกุญแจไปดีกว่า รีบมารีบไป แต่น้องนมไปไหนแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้น้องมาอยู่ห้องนี้นะ ชิบหายแล้วทำไมทางขากลับมันดูมันไม่ราบรื่นเลย เอ๊ะ เราต้องไปทางนี้หรือเปล่า แป๊บ โอเค โอ้โหแล้วเราลงลิฟต์อย่างนี้เลยนะ แสงสว่างเต็มหน้าเขาจะไม่เห็นเราหรอวะ เฮ้ยโนมตามโนมไปก่อน น้องโนมอยู่ไหน เอ้า น้องอยู่ในนี้เหรอ เดี๋ยวเอาน้องออกมายังไงวะ โยน มานี่ก่อนหน่อย โอเค เฮ้ยมาเหรอ ไม่รู้โอ้ยดีนะเข้าไปแอบ นี่ไงก็เราทำเสียงดังไง โทษโทษโอ้โหด้วยความอยากอยากเก็บน้องอะ เดินไปเลย เดินไปเลยนะเขาเป็นตัวอะไรวะเขาเป็นคนใช่ปะ เหยียบฟองน้ำ เนี่ยเราได้กุญแจมาแล้ว เดี๋ยวนะขอดูกัน ไปไหนแล้วอะ วิ่ง มีคนเดียวใช่ไหม คนเดียวแหละ <laughs> ลุ้นชิบหายเลยเดี๋ยวนะ เปิดดูนานไหมอะ จะเดินทางไหนก่อน จะขึ้นบันไดจะไปไปขวาสินะ โอ้โหเราไม่อยู่ตรงเตา เอ้ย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  ไปไหน เห็นปะเนี่ย โอ้ไม่เห็นก็บ้าแล้ว อย่า อย่า แอบตรงนี้ ไม่เห็นหรอกใช่ไหม เห็นปะวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหืมกำลังจะออกเลย เฮ้ย มีหม้อต้มตรงนู้นด้วย เพิ่งเห็น หม้อต้มมันดูใหญ่จัง ไปแล้ว ไปแล้ว เห็นหรือเปล่าวะ เฮ้ย ไปแล้ววะ อ๋อ อยู่นู้น อยู่นู้น ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตดูอาชีสักแป๊บนึงนะฮะ ผมรู้สึกว่าห้องนี้มันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคก็กลับมาแล้วครับ คือมันเหมือนว่าให้เอาอาหารโยนใส่ใส่ในหม้อนั้น ผมรู้สึกว่าหม้อนั้นแบบมันดูมีโฟกัสแปลกๆไงก็เลยแบบอยากลองดู แต่เอาอะไรใส่ไปได้บ้างอะ ผมเห็นปลาแล้วหนึ่ง เนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ดิ ปลาใหญ่เกินไป อยู่ไหนวะ ใกล้ๆนี่เหรอ นู่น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 ไม่เห็นเลยใช่ไหม เฮ้ย โยน เฮ้ย เฮ้ย ลงด้วยว่ะ ช่วยทำอาหารนะครับ แล้วก็มีชีสตรงนี้ มันมีเนื้อปลาข้างบนที่ผมโยนลงมา เดี๋ยวนะ ขอชีสหน่อย โอเค ชีส อึ๊บ ช่วยทำอาหารนะ ฮึด เอาใหม่เอาใหม่ and jump โอเค ชีสใส่ได้เหรอวะ เดี๋ยวนะ มันมีเนื้ออะไรอีกไหมอะ เนื้อมันดูมีน้อยๆอะ เนื้อปลาข้างบนใส่ได้เหรอ พี่ พี่จะมาไหมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาก็มา ไม่มาแฮะ โอเค เราอยู่บนโต๊ะแล้ว เฮ้ย เห็นเนาะ เห็นเนาะ เห็นเหรอ เราไม่เห็นเขาไง อยู่ไหนวะ โอเค รีบใส่ดีกว่า อ๋อ อยู่นู่น อยู่นู่น โอเค โอเค and jump อือยังไม่ได้อีกเหรอ เดี๋ยวนะ มันมีเนื้อปลาที่ผมโยนลงมาแถวเนี้ย มันยังอยู่ปะวะ เออ แล้วเนื้อปลาข้างบนเนี้ยได้ปะ นี่ไงเนื้อปลาอีกอันนึง โอเค เขาสับไปเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยต้องได้แล้ว เฮ้ย เอ้า ผมใส่อะไรผิดหรือเปล่าวะ <laughs> หรือผมคิดไปเองกับ achievement ตัวนี้ เอ๊ะ ต้องใส่อะไรหนอ มันมีวัตถุดิบอะไรให้ใส่บ้างครับ อืม เครื่องเทศ เดี๋ยวนะ ชีสผมก็ใส่ไปแล้วอ่ะ ปลาก็ใส่ไปแล้ว ขาดอะไรอีกวะ พริกไทยเหรอ โยนพริกไทยลงไปทั้งอย่างนั้นเลยนะ มีอะไรอีกปะวะ ไปปิดให้เขาเฉย <laughs> เดี๋ยวๆๆอยู่ตรงนี้นานแป๊บนึงนะฮะ อยู่ตรงนี้นานนิดนึง เฮ้ยไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก ตรงนี้มีอะไรปะวะ เฮ้ย มันดูไม่มีอะไรแล้วอะ หยิบเครื่องปรุงไปเลย บนโต๊ะปะวะ ไม่เห็นไม่เห็น ขอสำรวจแป๊บนึงนะ เฮ้ย หยิบได้ปะ หยิบอะไรได้บ้างวะ เดี๋ยว ย้อนกลับไปก่อน มีเครื่องเทศอะไรใส่ไปได้บ้าง อันนี้คืออะไร หอม หอมเหรอวะ แครอท สักอย่างหนึ่ง เดี๋ยว เอาไปใส่ก่อน มันต้องได้สักอย่าง เฮ้ยเขาปรับเตาอยู่ เขาปรับเตาอยู่ เร็วเร็วเร็วรีบไปรีบไป เอ้ยไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก โอเค วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว นั่นไงหัวปลา หัวปลาอยู่ตรงนั้นน่ะ เพิ่งเห็น โยนเร็ว โยน เอ้ย หรือต้องใช้หัวปลาอีกอันนึงวะ เอานี่ไงได้แล้ว โอเค โอ้โห ความพยายามไม่ไม่สูญเปล่าจริงๆ ไปแล้ว ได้ไขกุญแจทีเอ้ยไขไปแล้วนี่หว่า ไปแล้ว บ๊ายบายนะครับ มาช่วยทำอาหารแค่นี้ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว อีทางนี้ขึ้นไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่ดิ ประตูนี้เปิดไม่ได้ แต่ขึ้นทางนี้แทน โอเค เสียเวลาเยอะละ เฮ้ย ไหน ตรงนี้ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ มี มีอะไรสำรวจบ้าง เอ้า น้องโนม มาอยู่ตรงนี้ก่อนหน่อย ปิ้งปอง แหม มีหลบในที่มืดด้วยนะ ไส้กรอกอย่างนั้นเหรอ ชิปหายแล้ว ผมว่าถ้าใช้เครื่องนี้มันต้องเสียงดังแน่เลย อันนี้คืออะไรก่อน เฮ้ย เอ้า มีก้อนเดียว เฮ้ย หมุนขวา โอเค อ๋อบดให้เป็นเนื้อ แล้วมันได้แค่อันเดียวเนี่ยนะ เดี๋ยว ตรงนี้ ที่ส่งอาหารเนาะ เฮ้ย เข้า เข้าไปลูก โอ้ อืม เป็นลิฟต์ มาห้องเย็นแล้ว ห้องแช่เนื้อ นี่ไง อุ้ย มันใหญ่เกินไปที่น้องจะแบกนะเนี่ย เฮ้ย ข้ามก่อน ดัน ดัน อี ดันไป ดึงมาก็ได้ อะ เอาไว้ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ไปได้ แต่เดี๋ยวก่อน ปีนได้ ปีนก่อน ปีนไปไหนวะ อ๋อ นี่ไงเนื้อ เนื้อตรงนี้ and jump อุ้ย ดึง โยก โอ้หุยขาไม่หักกับลูก ไป ลาก ครบสองชิ้นแล้ว แต่ว่ายังมีทางไปต่อทางขวาอยู่ เดี๋ยวขอไปสำรวจทางขวาแป๊บ ถ้าไปได้นะ อืม ไหน ขึ้นสิ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นได้ ขึ้นได้ ห้องอะไรวะเนี่ย มีตะเกียงให้จุด อ๋อ เป็นห้องเก็บ collectible นี่เอง เกชา ไป อืม โอเค มาแค่นี้ ดีนะแวะก่อน ครบแล้ว ลงไปข้างล่างกันเถอะ วิฮิว ลงลิฟต์ไปเลย โอ้ เราเสียเวลากับกับห้องครัวนานมากนะ part นี้ ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหน <laughs> น้องยืนนิ่งเลยอะ ช็อกอะไรอยู่หรือเปล่า บดเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ยังไม่ดึงลงมาเลย จะบดได้ไงล่ะ ดึง เอ้ย เออ ให้มันลงนะ โอเค นี่ เนื้อค่อยๆบดลงไป ให้เราเข้าไปตรงท่อนั้น ท่อปะวะ เฮ้ย เปลี่ยนตัว เฮ้ย อีกทีนึง แอนจัม โอเค เฮ้อ ผ่านพ้นไปได้นะครับ ด่านนี้ ยังไม่โดนพี่อ้วนจับเท่าไหร่ เอ้ย รอบนี้ผมยังยังไม่ตายว่ะ ยังไม่ได้สังเวยสักศพหนึ่ง <laughs> ทำไมปากไม่มงคลอย่างนี้วะ เราต้องรอดเดี๋ยวต้องรอด part นี้ผมจะพยายามให้ไม่ตาย ให้น้องไม่ตาย ห้องอะไรวะเนี่ย ห้องเย็นอีกแล้วเหรอ โล่งจังเลย มีที่ให้แอบด้วย แล้วเราต้องไปไหนวะ ลงลิฟต์เหรอ นี่คืออะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามันลงมา ปิดไฟเลย เข้า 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 อุ้ย เมื่อกี้เข้าไม่ลงรู ไม่เห็นหรอก มาหาของไม่เห็นหรอก มี ยา เสียวาไปเนี่ย อ๋อมาเอาชีส ฮะเอาเก็บไหนเก็บใส่ตูดเหรอ อย่าอย่าเห็นนะ ดูเนื้อไปเลย ดูเนื้อไปเลย ดูเนื้อไปเลยนะ เราไปแล้วไปแล้ว เอ้ยมันรู้แล้ว เฮ้ย ชิบหายละ ไปไหนดีวะเนี่ย เอ้ยเข้ารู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 นี้ก่อนเข้ารูนี้เฮ้ยเข้ารูนี้ก่อน มันไม่เห็นหรอก โอเคตรงนี้ปลอดภัย เราอยู่ตรงนี้ระยะดีกว่า เรามองจากนี้ นี่เขาขึ้นลิฟต์มาแล้ว เขาต้องมาเปิดประตูให้เรา หาไม่เจอหรอก หาอะไรไม่มีห้องโล่งขนาดนี้มองด้วยตาเนื้อไม่เห็นเหรอ อ่าๆไอด้วย เป็นโควิดปะเนี่ย โอเค เราไปได้ยังวะ ไปยังโอเค ดูดูเขาก่อน รู้สึกห้องนี้เอ้ยผมเข้าประตูไปเขาก็น่าจะเห็นเลยเนี่ย เฮ้ยเห็นปะเนี่ย เอ้ย สับอะไร โอ้ยต้องมันต้องสับขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ย เออ เอ้ยชิบหายละ โอ้ยแล้วมาอยู่ตรงนี้กูไม่กล้าเดินเลย นี่เห็นรูฝั่งซ้ายแล้วครับอีกนิดเดียวเอง ไม่เห็นหน้าไม่เห็น ไปเอ้ยแล้วกุญแจอยู่ข้างบนไอ้บ้า โอ้โหกุญแจอยู่ข้างบนแย่ละ ต้องมีการหลอกล่อเกิดขึ้นแล้วแหละ เอ มีอะไรสำรวจวะทางนี้ เปิดไฟไม่ดีคนนี้เขาไม่ได้ตาบอด อ๋อโอเคเครื่องบดเนื้อสินะ ไปแล้วไปแล้วก็ <laughs> วิ่งสไลด์ไม่ลงรู ไปสิหยิบ อือ ไปทำไมเสียงมันเงียบจังวะ เขาเห็นปะเนี่ย ลงลิฟต์ลงลิฟต์ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า <laughs> แต่กุญแจแบบมือมันไม่ว่างไงห้องนี้ห้องนี้เปิดเปิดเร็ว เร็ว ไขไขไขมันตรงอือ ผลักประตูเข้าไปผลักประตูเข้าไป อือ แอบแอบรูนี้แหละโอ้โหวาวสไลด์เข้าไป โอเคหลบก่อน เมื่อไหร่จะมาวะอือหือเหมือนดีที่กูพูด ไม่เห็นหรอก ก้มไม่ไหวไม่เห็นหรอก โอเคมาเปิดประตูให้เรา เฮ้ย แล้วตรงเนี้ย เฮ้ย ตรงนี้เราต้องไปไหนก่อน เฮ้ย แย่ละ มันให้มันให้เรามาทางนี้เปล่าวะ อ้าวมีเกย์ชายอยู่ตรงนี้โยนสิครับรออะไรอืม ไม่คิดว่าจะเจอเนี่ย สำรวจเล่นๆอยู่ตรงกองขยะ ปีนได้ใช่ไหมโอเค เอาปีนผิดซี่โทษ ต้องปีนซี่นี้อืม ขึ้นไปเข้ารูอ๋อก็เราแค่มาอยู่ใต้ถุนห้องตรงนี้โอเค ตรงนี้ นี่ห้องล้างจานแล้วตรงนี้ขึ้นได้เดี๋ยวขอสำรวจก่อนก่อนขึ้นนะ มีตรงนี้ นี่เมื่อกี้ยังทำครัวอยู่เลยมาล้างจานเหรอ เอ้าชิบหายแล้วมีสองคน ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นทางนี้นี่แจ็คพอตพอดี ตรงนี้ก็ไม่ได้เช่นกัน มันน่าเกินไป <laughs> มันเสี่ยง อ้าวแย่ละไปไม่ได้แล้วเหรอ ชิบหายละ คงต้องขึ้นแล้วก็นี่รีบวิ่งเข้ารูนี้ก็ได้ เอ้า เอ้าผมมองไม่เห็นว่ามันปิดอะ รูนี้ก็ได้มั้ง โอ้ยทำไมสไลด์ไม่เข้าวะ เอ้ยมาแล้ว ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก เข้าไปแล้ว <laughs> ไม่ถึงหรอกเอื้อมไม่ถึงหรอก หลบมุมเลย ห้องนี้มีอะไรวะ อย่าอย่าอย่าเห็น ห้ามเห็น ก้มไม่ไหวไม่เห็นหรอก อุ้ยมีมีส่องดูอย่างนี้ด้วยว่ะ แล้วตัวเราเลอะฟองอ่ะ <laughs> แม่งโคตรเป็นจุดสังเกตเลย เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ เอาเอาไออีก ตัวนี้คืออะไรวะ อย่า อย่า เฮ้ย เห็นนั่นน่ะ เห็นนั่นน่ะไม่ใช่ไม่เห็น เอาเอาเป็นไรลูก เป็นโควิดแล้วเนี่ยไอขนาดเนี้ย เอ้า มึงจะมาจับกูไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอาเลอะฟองอีกแล้ว พี่ไม่เห็นวะ พี่สไลด์ รอบนี้สไลด์เข้า แล้วเขากลับไปล้างจานเนาะ อย่าเพิ่งเห็น โอ้โห ตรงหน้าเลย ผมจะทำไงให้เขาไม่เห็นดีวะ ต้องเป็นช่วงที่แบบสองคนเดินแยกกันอะ อันนั้นเดินไปทางขวาละ แต่ตรงเนี้ยผมขึ้นไปแล้วโดนจับแน่เลย ขึ้นได้ป่าวะ ขึ้นเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย อย่า เราไปแล้วนะ ชี้อะไรเราอยู่นี่ เฮ้ย อย่านะ อย่านะ <laughs> ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเดินตามมาเลย เฮ้ย ถึงไหมเนี่ย ทำอะไร ชี้ เอ้ย มันมีคนลอยดักอยู่ ลงก่อนเลย <laughs> เฮ้ย สรุปไม่ได้มีแค่สองตัวเหรอ วิ่งดิลูก วิ่ง อ้า <laughs> เฮ้ย ล้วงอะไรอยู่นี่แล้ว เราอยู่นี่แล้ว โอ้ยโอ้ย อย่าขว้างดิ นิสัยไม่ดี ไปแล้ว อย่า อู้หูเอ้ย อย่าขว้าง โอ้ย ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย จับไม่ได้แล้วขว้างเลยเหรอ แล้วเขาให้จับตัวเราไปทำไมวะ ตัวเราเล็กขนาดนี้ เอาไปทำเนื้อก็ไม่อร่อยหรอกขอโทษ ให้ตายเถอะ ไปแล้ว The Kitchen โอ้โห ผ่านแล้ว ดีใจมาก โอ้ย โอเคครับ เอาเป็นว่า Little Nightmare Part สาม ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ วู้